สวัสดีครับ ผมบังวิด AK Car นะครับ เราอยู่กันที่เต็นท์รถ AK Car สาขาหน้าโรงเรียนปริ้นนะครับ สาขาต้นตำรับของเรานี่เองนะครับ ช่วงเวลาประมาณเย็นๆประมาณนี้นะครับ เราก็จะเอารถเข้าใหม่สวยๆ มานำเสนอให้คุณลูกค้าได้ชมนะครับ รถเราเดี๋ยวก่อนก็เดี๋ยวเราเกริ่นก่อนว่าแต่เราเปิดมาแล้วกว่า 40 ปีนะครับ เราไม่รถชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อน้ำท่วม ย้อมแมวมาขายให้คุณลูกค้าให้เสียชื่อเสียงเต็นท์นะครับ รถในเครือเรามีกว่า 400 คันนะครับ อ่ะ วันนี้ต้องบอกว่าอยู่กับพระเอกของเต็นท์เลยก็ได้นะ ชั่วโมงนี้ต้องยกให้เขานะ คือเจ้า ISUZU D-max X-Series 4 ประตูยกสูงเกียร์ธรรมดานะครับ ตัวนี้ต้องบอกว่าพิเศษมาก rare item มากนะ ในเชียงใหม่ผมยังไม่เห็นนะ แต่ที่คนอื่นอาจจะเห็นไม่รู้ แต่ผมยังไม่เห็นนะที่ผมเช็ครถมือสองนะ ถือว่าสวยมากนะ เป็นปี 2021 และที่สำคัญนะครับ เลขไมล์วิ่งไปเพียง 40,000 กว่าโล เท่านั้นเอง ไมล์น้อยด้วยนะ 40,000 โล รถสวยนะ ด้วยการคาดการณ์ของผมนะ คิดว่ารถทั้งคันเนี่ยไม่เคยเคลียร์สีเลยนะครับ แต่ร่องรอยอาจจะมีนิดๆหน่อยๆ แต่การเคลียร์สีเนี่ยที่ผมดูนะ เบื้องต้นนะ ไม่มีนะครับ เดิมๆมาจากโรงงานเลยนะครับ อ่ะ ไปเลยนะ มาเลย X Series เขาพิเศษอยู่แล้วนะครับ ก็จะได้ของแต่งเพิ่มขึ้นมานะครับ จากรุ่นธรรมดานะครับ ก็หลักๆเลยอ่ะโลโก้ก็จะเป็นสีแดง Isuzu แบบนี้นะครับ คาดไปกับลายสติกเกอร์ สติกเกอร์ที่ออกสีทองนะครับ ถ้าเห็นในกล้องไม่รู้เป็นสีอะไร เป็นสีทองนะครับ แล้วก็เป็นรูปตัว X โคตรเท่ต้องซูมไกลๆหน่อยเนี่ยเป็นรูปตัว X นะครับ สวยมากนะครับ อันเนี้ยเขาจะคาดด้านหลังด้วยนะ คาดยาวไปด้านหลังด้วยนะครับสติกเกอร์เนี่ยครับ กระจังหน้านะ กระจังหน้าหล่อๆแบบนี้นะครับ มี Aerodynamic นะครับทำให้การต้านทานของแรงลมที่จะเข้ามาครับ ช่วยในการประหยัดน้ำมันพูดง่ายๆนั่นเองเนี่ยครับ ตัวเขาดีไซน์ออกมาให้ลมมันออกด้านข้างอย่างนี้ครับ ไฟตัดหมอกมีมาให้แล้วนะครับ กับติดข้างกับไฟเลี้ยวเลยนะครับ ตัวนี้นะครับเป็น daytime running light แล้วนะ ที่ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับ LED ด้วย ตัวนี้ LED แล้วนะครับ สีรถเป็นสีดำเดิมเดิมแบบสนิทอะจากโรงงานเลยนะครับ แล้วก็สีไม่ได้เลอะด้วย ไม่ได้เลอะในที่นี้คือแบบไม่ได้มีรอยสะเก็ดหินแทบจะไม่มีเลยครับ สีแบบดำแบบฉ่ำๆเลยอะอยากไม่มาให้เห็นตัวจริงอะตัวจริงอะโคตรหล่อเลย แต่ในกล้องก็คงหล่อ คือผมจะบอกว่ารถ ISUZU D-max อะตัว X Series อะเป็นรถที่ไม่ต้องแต่งอะไรเพิ่มแล้วละ คือเขาหล่อหล่อมาตั้งแต่โรงงานแล้วอะมันจะใส่อะไรเพิ่มก็จะดูเลอะไปละ อันนี้ครับคือลงตัวละ อ่ะ ล้อมาที่ล้อบ้าง ล้อแม็กขอบอลลอยขอบ 18 นะครับ ให้ล้อใหญ่ๆมาเลยนะ ถึงบอกว่ามันหล่ออยู่แล้วไม่ต้องไปเปลี่ยนล้ออะไรเหมือนยี่ห้ออื่นนะครับ ตรงบันไดข้างก็มีให้มานะครับ เนี่ย X Series นะครับเขาจะมีโลโก้ X ตัวใหญ่ๆแบบนี้นะครับเป็นสีแดง เท่อะ มันต้องสีดำนะสีดำนี่สวยจริงเลย ตัวนี้ก็ เราเปลี่ยนไอ้ฟิล์มมาให้แล้วเปลี่ยนฟิล์มที่ผมนะเพิ่งเปลี่ยนไป ก็มีตัวกันสาดมาให้รอบคันแล้วนะครับ ตัวกระจกมองข้างก็จะมีไฟเลี้ยว LED เท่ๆแบบนี้มา สวยมาก ตัวนี้กุญแจ keyless แล้วนะครับ กด เปิดได้แล้ว มาตัวนี้ X Series เขานะครับเขาจะไม่ทิ้งลายของ roll bar ทุกรุ่นต้องมี roll bar บ่งบอกความเป็น X Series นะครับตัวนี้ก็จะมีคลิปสีแดงแบบนี้3เส้น สวยๆดำตัดกับแดงอ่ะมันเป็นอะไรที่ลงตัวดูการเก็บรายละเอียดของเขา ขนาดตัวครอบล้อแม็กตรงกลางเนี่ย ยังเป็นสีแดงตัดดำเลย ลงตัวนะลงตัวหล่อหล่อสุดๆเลยคันนี้ใครเห็นก็บอกว่าหล่อนะครับ สวย เนี่ยที่ผมบอกว่าติ๊กเกอร์เขาจะคาดตั้งแต่ด้านหน้านะครับยาวมาถึงตรงกระบะท้ายก็คาดนะเป็นติ๊กเกอร์สีทองนะครับทองตัดดำอ่ะหรูอ่ะตัดแดงเข้าไปอีก perfect ต้องใช้คำว่า perfect โลโก้ Isuzu สีแดงแบบนี้นะครับแล้วก็โลโก้ D-Max แบบนี้แล้วก็เขาจะเขียนด้านหลังชัดๆแบบนี้เลยว่า X Series ครับ ตัวนี้เป็นปี 2021 แท้นะ ปี 21 แท้นะครับไม่ได้ลากจดนะไม่ใช่ 20 มาลากจดมา 21 นะปี 21 แท้เลยนะครับอ่ะมาดู อ่ะดูท้ายก่อน ตัวนี้ครับเขาจะไม่ให้กล้องถอยมาแล้ว อ่ะมา เปิดดูแม็กไลเนอร์ แม็กไลเนอร์เดิมจากโรงงานเลยนะครับ เหมือนจะแบบแทบไม่ได้ใส่ของอะเนี่ยผมจะมองหารอยอะแต่กล้องเห็นรอยปะ
ยังเลย
ผมยังมองไม่เห็นรอยนะบางทีมันใหม่ขนาดมันก็จะมีรอยนิดๆหน่อยๆแต่คันเนี้ย แม็กไลเนอร์ผมมองไปยังไม่เห็นรอยเลยนะณตอนนี้นะ
สติ๊กเกอร์ยังอยู่เลย
สติ๊กเกอร์ยังอยู่เลยอ่ะเนี่ยสติ๊กเกอร์มาจากโรงงานอะ รถประมาณ 2-3 ปีนะอายุรถ สวยมาก เบาด้วยเนี่ย ตัวเนี้ย แล้วก็ไฟท้าย ก็เป็นไฟท้าย LED แล้วด้วย ไฟท้ายนะเป็นไฟกึ่ง LED กึ่ง LED นะครับไฟท้ายหลอดกึ่ง LED อ่ะไปดูด้านในด้านนอกว่าหรูนะด้านในเด็ดกว่าอีก คุ้มค่ามากคันนี้ราคาต้องบอกว่าเราตั้งถูกมากนะเดี๋ยวมาบอกช่วงท้ายไลฟ์สดนะครับ ถูกเยอะมาก ด้วยการ วิกฤตรถมือสองช่วงนี้ด้วยนะครับเลยเราไม่อยากตั้งแพงครับเราเน้นซื้อมาขายไวนะครับ แต่ก่อนอื่นบอกก่อน ว่าราคาใหม่เขาอะตอนเขาออกใหม่ตอนปี 2020 อะราคาอยู่ที่ 925,000 เลยนะ ตัวเกียร์นี้นะ เกียร์ธรรมดา 925,000 นะครับ แล้วก็ถ้าเป็นสีขาวก็จะ up ไปอีก 10,000 บาท ก็คือถ้า เนี่ยตอนที่เราตั้งราคาตั้งอ่ะน่าจะถูกกว่าประมาณ 300,000 เลย ถูกมาก อ่ะ มาดูไล่เลยครับตากล้อง ไล่ตรงขอบ ฝั่งประตูนะครับ ด้านใน เขาไปเดินได้สีแดงสวยๆแบบนี้นะครับ แล้วก็เป็นหนัง soft touch ตรงกลางนะครับ ตัว ครอบที่เปิดกระจกก็จะเป็นสี piano black สวยๆแบบนี้นะครับ ไล่ขึ้นมาที่คอนโซลนะครับ ก็จะเห็นตัว X ตรงนี้เลยโคตรเท่ ตัดกับสีดำด้านใน piano black แบบนี้นะครับ ลงตัวสุดๆ เกะนะครับ มีมาให้เกะบน เกะล่างโคมงคือมืออยู่ครบนะครับ คู่มือ ISUZU อยู่ครบนะครับ ก่อนไปรบยังไงเราก็เอาไปเปลี่ยนถ่าย ต่อให้เขาเปลี่ยนมาแล้วนะ เราก็จะไปเปลี่ยนถ่ายของเหลวที่ศูนย์ ตรวจเช็คที่ศูนย์ให้ท่านลูกค้า พร้อมรับประกันหลังการขายจากเต็นท์สูงสุด 1 ปีเลยครับ คันนี้ได้ 1 ปีเลย แล้วเก๊ะใส่ของสำคัญตรงกลางก็มี เก๊ะเยอะมาก ดูหน้าจอนะครับ ปกติรุ่นพิเศษเขาจะได้หน้าจอใหญ่แต่คันเนี้ยหน้าจอ 7 นิ้ว ก็ยังงงเหมือนกันว่าเขาคิดอะไรกันอยู่ คือถ้ารถทั่วไปอ่ะจะเป็นหน้าจอ 8 นิ้ว แต่ตัว X Series ได้หน้าจอ 7 นิ้วอ่ะก็เป็นแบบเรียกว่า rare item ของเขาไปแล้วครับ ปรับโหมดเลือกมากมายนะครับ ฟังเครื่องทรงเครื่องเสียงมีหมดนะครับ ต่อ USB iPod Bluetooth VTR เล่นได้หมดนะครับ ตัวนี้ ครบบอกว่าครบ ฮะ ของเล่นเยอะของเล่นเยอะ ครับผม หน้าจอไปแล้วเกียร์ manual 6 speed นะครับ ตัวนี้ ดูดิ หนังสวยๆอยู่เลยอะ ใหม่มากอะ แล้วก็เป็น push start นะครับ push start ตรงนี้เปิด push start ตรงนี้ได้เลย มาพร้อมกับกุญแจรีโมท กุญแจ keyless นะครับกุญแจรีโมท keyless 2 ดอกครบๆ อีกดอกยังไม่ได้แกะพลาสติกออกเลยนะครับ พวงมาลัย multifunction 2ฝั่งนะครับ ฝั่งซ้ายเป็นตัวควบคุมวิทยุตัวกลาง กดรับสายตัดสายตรงนี้ได้เลยนะครับ Command Display ส่วนฝั่งขวาก็จะเป็นตัวควบคุมเกี่ยวกับเรือนไมล์เกี่ยวกับ cruise ตัวนี้เกียร์ธรรมดาแต่มี cruise control ให้นะครับ เจ๋งไหมล่ะโคตรเจ๋งอะเกียร์ธรรมดามี cruise control ให้ด้วยนี่แล้วเขาก็เขียน Isuzu สีแดงแบบนี้นะครับ มาดูเลขไมล์กันหน่อย เลขไมล์ ต้องปิดประตูแป๊บหนึ่ง อึ๊บไม่มาดูเลขไมล์ เห็นเปล่า เลขไมล์ 47,500 กว่าโลนะครับ ไมล์แท้การันตีนะครับ ไม่เอาเลขตัวถังไปเช็คศูนย์ได้ทั่วประเทศเลยนะครับ เราไม่มีกรอนะครับ ทั้งเต็นท์นะ ไม่ใช่แค่คันนี้คันเดียวนะครับ แล้วก็นี่เดี๋ยวแป๊บนึงตากล้องเดี๋ยวเพิ่งลง เนี่ยดูเขาเก็บเนี่ยความเป็น X Series อ่ะ เห็นตัว X ไหม เนี่ยขนาดในเรือนไมล์อ่ะยังมีตัว X อ่ะ ตัว X อยู่อ่ะเท่มาก โอเคนะครับ เดินได้ขนาดตัวไอ้ พวงมาลัยยังเดินด้ายแดงเลยเนี่ย ดูดิ เก็บด้ายแดงสวยงามมาก โอเค ป่ะ มาดูเพดาน จำไว้เลยนะ ถ้า X Series ตัวใหม่อะเพดานต้องเป็นสีดำนะ เพดานสีดำ พลาสติกบังแดดนะครับ ยังไม่ได้แกะนะครับ สองฝั่งเลยอะแต่ที่เจ๋งกว่านั้นอะ คือเขาไม่ได้ใช้กระจกอะ คือเขาเปิดกระจกยังไง คือกระจกเนี่ยยังไม่ได้เปิดเลยมั้ง คือเขาปิดอะบางทีก็ติดนะบางเราก็เห็นแต่แบบ ฉีกมาตรงนี้อะแต่เนี่ยยังไม่ได้ฉีกอะไรเลยอะสองฝั่งเลยเนี่ยฝั่งคนขับก็ยังไม่ได้ฉีกเลย ยังไม่ได้แทบไม่ได้ใช้กระจกอะความใหม่ของเขาอะ คันนี้นะฟรีดาวน์ออกรถ0 บาทสบายๆเลยนะครับ โอเคประมาณนี้เดี๋ยวไปดูห้องเครื่องนิดนึง น็อตเดิมนะครับ นี้ เดี๋ยว อยู่ไหนวะ โอเคอยู่ตรงนี้โอเค แต่ละรุ่นอยู่ไม่เหมือนกันด้วย อ่ะมาดูห้องเครื่องกันนะครับ อ่ะมาที่เครื่องยนต์ก่อนเครื่องยนต์เป็นนะครับเป็นเครื่อง 1.9 Blue Power นะครับ ตัวนี้แรงม้าเขาให้มาที่150แรงม้านะครับ เหลือๆครับเหลือๆขึ้นดอยได้เหลือครับ ใช้งานไม่ได้แบบโหดมันก็ไม่ได้อืดเลยครับประหยัดด้วย หัวน็อตนะครับ คือเขาตัวเนี้ยดูเหมือนแกะคือเหมือนเขาจะใส่คำโชคมาแต่ตัวด้านในเนี่ยไม่ได้แกะครับ รถเดิมนะครับการันตี ดูน็อตตรงน็อตแก้ม เดิมหมดนะครับ นี่นี่ นี่ เดิมแน่นอนครับไม่ต้องห่วง ฝากระโปรง ไม่มีสีเลอะนะต้องดูนะสอนดูเลย เวลาไปดูรถอ่ะมันจะมีสีเลอะแต้มมานิดๆนี่ไม่ได้นะครับต้องเนียนๆแบบนี้เลยนะครับ สวยมาก หล่อจริงอ่ะเดี๋ยวไปสรุปราคากัน ตัว X Series นะครับจำไว้เลยนะครับเขาทำมาแต่เครื่อง 1.9 เท่านั้นนะครับ อ่ะ มาสรุปราคากัน ผมจะรวมโปรโมชั่นไปกับราคาเลยนะครับว่าเอาว่าเป็นพิเศษส่งท้ายปีเลยใครซื้อไปใช้ต้องบอกว่าคุ้มมากคันนี้แล้วก็ไปเช็คราคาตลาดกันเองนะครับ ตัวนี้ครับเป็น D-max X Series ปี 2021 แท้นะครับไม่ได้ลากจดนะครับ สีดำเงาแบบนี้นะครับแล้วก็ไมล์วิ่งไปเพียง 40,000 กิโลเท่านั้นนะครับราคาที่ผมตั้งเพียง 635,000 บาทพอ ตอนแรกนะอันนี้พูดจริงๆเลยนะผมกะตั้งประมาณสัก 690,000 ถึง 700,000 ต้นเลยนะแต่ด้วยกับสภาวะเศรษฐกิจอะไรแบบหลายๆอย่างนะเรื่องรถมือสองนะผมเลยปรับราคาตั้งไม่แพงเลย เอาไปแค่ 635,000 เน้นซื้อง่ายขายคล่องดีกว่าตอนแรกนะผมพูดจริงๆนะถามน้องๆในเต็นท์เลยผมกะตั้งสัก69 69 9อะไรอย่างนี้แต่ไม่เป็นไรเราเน้นเร็ว 635,000 ผมอยู่ได้โอเค แล้วก็ราคานี้นะครับฟรีดาวนะฟรีดาวออกรถ0 บาทได้เลยฟรีจัดฟรีโอนฟรีรับประกันหลังการขายให้สูงสุด1ปีด้วยแล้วก็ก่อนปล่อยรถเราเข้าศูนย์ ISUZU ให้ด้วยตรวจเช็คสภาพความพร้อมให้แบบ คันนี้ถ้าลูกค้าจากFacebook มาผมให้แบบเช็คระยะไปเลยเช็คระยะเต็มสูบเลยตามระยะของเขาเลยครับเช็ค recheck ใหม่เลยนะครับ ก็สนใจยังไงก็ติดต่อช่องทางของเรามีหลายช่องทางมากครับตอนนี้นะครับไม่ว่าจะเป็น Instagram TikTok Facebook หรือว่า ใน IG อะไรมีหมดนะครับแล้วก็ วันนี้ต้องขอฝากเจ้า D-Max คันนี้สุดหล่อไว้ด้วยนะครับรีบทักมาเลยราคานี้อยู่ไม่นานแน่นอนสวัสดีครับ